นั่นดิ นั่นดิ
โอ้
เห็นบ่
ย
ป๊าป๊ามานี่เลย
มีหยังอีกเนาะวันนี้ มีอะไรลูก
ทำไมป๊าป๊าไม่ไปคุยกับพี่ป๊อป
คุยเรื่องอะไร
ก็คุยเรื่องไข่ปิ้งไง พี่ป๊อปโวยวายใหญ่เลย
ฮะ
แถมยังมาพานใส่นี่ด้วย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ป๊อปก็หายโกรธแล้ว
เฮ้อ อีพี่ป๊อปอะนะ
มึงเว้าใส่กูติโพนี่
เห็นไหมนั่นน่ะ เอาอีกแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี่ลองช่วยลงไป
ไม่มีทาง นี่ไม่ช่วยแล้ว ไปดีกว่า ไปเคลียร์เองเลย
ฮะ เฮ้ย ใจเย็นๆ แนะ
หนีเด้อ อย่ามาเว้า
เอ้า
นี่นี่นี่ บ่อยากเว้านำ บ่อยากเห็นหน้า
เครียดหยังคักแท้เดี๋ยวนี้แหม
ลองเบิ่งซะแล้ว คาบคอคนได้พุ้นเด้อ สิบอกให้
ภาษาบ่ได้กินไข่ปิ้ง
หนีเด้อ ว่าสิซื้อมาอยู่ไสล่ะ คือบ่เห็น
ซื้อมาแล้ว
ไสล่ะ มาเถอะแม่
เอ้า
เฮ้ย ขี้คุยหลาย
ก็ยังเว้าให้ฟังแล้ว
เซา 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 หนี บ่อยาก
ฟังอธิบายก่อนเด้อ จะเถียงเลยเถาะ ซื้อมาแล้วแต่มันตกแตก
ฮะ ตกแตก
แม่น
เปียงคือซั่วแท้ ถือจังได๋มันแตก โอ้ย บ่เชื่อดอก
กูบ่ได้เฮ็ดแตก ผู้เขาเจ้ามาส่งพุ้นน่ะ
อย่าว่าเถาะ มันสิเฮ็ดแตกได้จังได๋ หลักฐานบ่มี เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วเจ้านี่ โอ้ย
อีหลี กล้องวิดีโอก็จับได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เขาเจ้ามาส่งนี่ บอกเขาเจ้าห้อยไว้หน้าบ้าน เห็นบ่ เขาเจ้ากำลังห้อยไว้หั่น
ฮะ แม่นอีหลีตุล่ะ เจ้าคือให้เขาเจ้าห้อยไว้หั่น
กลับมาบ่ทัน ก็เลยให้เขาเจ้าห้อยไว้ซะก่อน
ไสคือบ่เห็นมันตก คือห้อยอยู่
ถ้าเบิ่งมันยังบ่ตก นั่นดิ นั่นดิ
โอ้ย
เห็นบ่
ห่ามเอ้ย ย้ำอีกครั้ง เพจจริงสะกดด้วยบอใบไม้ เพจปลอมสะกดด้วยปอปลา ของแท้บ่มีคำว่าช่องจริง ของแท้ผู้ติดตาม 190,000 แล้วเด้อ อุ้ย คือเร็วแท้วะ และการสุดท้าย เพจปลอมมันสิใส่ลิงก์เว็บพนันแบบนี้ ป๊อบคอร์นของแท้บ่ยุ่งกับการพนันใดๆ ทั้งสิ้น
ป๊าป๊า ปลาแซลมอนที่เขามาส่งที่ทำตกอยู่ประตูรั้วน่ะอยู่ไหน
เออ
ฮะ มีหยังก่อ ปลาแซลมอนว่าติ
ไปก่อนเด้อ
เจ้าสิหนีไปไส